อยู่กุมภาวา
เนาะ
เอ่อแม่มาอันทาง
เพราะว่านั่นว่าอั่น มานี่มาอั่น ตั้งแต่มานั่งสมาธิอยู่นี่
จ้ะ
อืม มานั่งสมาธิติหลวงตา
อืม แต่ว่าส่วนมากก็ซุมมัน มีแต่อยู่บ้านแดง
อืมค่ะ
อยู่บ้านแดงแถวบ้านนายมบ้านหนองยางบ้านหยังไป
ค่ะค่ะอันนั้นทางทีมงานนั่งค่ะ
เพราะว่าบ่แม่นพวกกันนั่นจังซี่ ซุมเหมือน เที่ยวไปบ้านเฮฮาเรียอยู่
ค่ะ
อืม
วัดมะยิ่ง
อืมอืม อ๋อเป็นเป็นเลขคำนวณลนบ่ค่ะหลวงตาคะน่ะ
บ่ได้เลขบ่ได้คำนวณแล้วเบิ่งจากหนังสือเนาะ
โอ้ <laughs> จัดไปแล้วแต่ว่าก็เข้าตลอดแม่นบ่ค่ะหลวงตา
ถือมันเข้าคุงวด
เข้าทุกงวดโอ้ยนี่ล่ะแนวแอดพรพารวยมักหลวงตาเอ้ย ค่ะมื้อนี้มาก็มาใช้นำโชคเนาะค่ะ
อืม พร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 ะรวยบ่
เจ้าค่ะหลวงตาจ้ะ
พรพารวย
แปลว่าแปลว่าเคยเคยเห็นพรพระรวยเนาะ
แม่นบ่ค่ะ อืม
เพราะว่า มาบ่ได้ใช้โทรศัพท์
โอ้ค่ะบ่ได้ใช้โทรศัพท์เนาะ ค่ะอันนี้
เพราะว่า มีแต่หนังสือเอาไป
ค่ะ
หนังสือเอาไปให้เบิ่งรถบ่ได้เว้ายาก
อืมค่ะ
ผู้ใดมีจิตศรัทธามาทำบุญทำทานก็มากุดแห่
ค่ะ มากุดแห่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็มีหลวงตาเพิ่นมาอยู่ประจำการ
กุดแห่
หรือว่ามารักษาการเนาะเว้าง่ายๆก็มาดูแล
มา
เรียกว่ามาดูแลให้
มาเบิ่งมาเบิ่งมานั่งสมาธิยามว่างๆบ่คิดว่า ซุมบอกสิมาจั่งซี้นะ
ค่ะอืม
อืมพอดีมีบุญวาสนาได้ พ่อหลวงปู่แล้วบัดนี้
วันนี้พ่อออกบ้านอยู่ไสก่อน
ผมอยู่กุมภาวาครับ
ว่าบ้านใด
บ้านเสียบเชียงแหล
อ่าอันนั้นใช่นำโชคค่ะใช่นำโชคเพิ่นกำลัง
ชัยนำโชคช่องชัยนำโชค
โอ้มาไปอยู่ไปอยู่แถวๆนี้เนาะ
อืม
แต่ก่อนมาไปเฮ็ดอันวัดอัน บ้านหยังแถว แถว หนองกรุงเปา
อืม
แถวหนองกรุงเปาได้แถว แล้วก็ไปเฮ็ดวัดวัดมันห่างยี่สิบห้าปี
ครับอ๋อ
ยี่สิบห้าปีแถวเรื่องทอนหนองยาไส้แถว
อืม แต่กุมภาวาเป็นเหรอครับ
แม่นางทานส้มพอผู้ก็จะมาปัดประกวดนั่นเอง
โอ้ค่ะมา
เขาจะบ้านนั้นมา
ค่ะมาทำความสะอาดเนาะ
อืม เรื่องอันเรื่องเฮ็ดของมันนี่มันบ่ยากหรอกมันแต่ว่า เรียกนั้นบ่ได้ฝันเนาะ
ค่ะ
ถ้างั้น <coughs> ซุ่มมันจะสิไปถ่ายคลิปเดียวอยู่แถวอัน นี่ห้าพระด้วยแถวนี้
อืม
ถ่ายมาหลายปีแล้วห้าปีหกปีแล้วบ่สนบ่ค่อย
ค่ะ
อ๋อ
สนใจ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ว่าผู้ใดมีจิตศรัทธามาทำบุญแล้วก็มา
ค่ะ
มาบ้านกุดแห่นี่
ค่ะ
แต่ว่า บ่ทันถามมันซุ่มมันญาติโยมอุปถากมันนี่นะท่านถามเขาเจ้า
ค่ะ
บ่ได้ถามเบิ่ง เรื่องเรื่องว่าสิมาอยู่ แต่ว่าตั้งใจสิมาอยู่น่ะแต่ว่าหั้นบ่ทันได้ถามญาติโยมแต่คิดว่าสิมาจำพรรษาปีปี
ค่ะ โอ้ มาเลยค่ะเดี๋ยวมันสิบ่มีพระเนาะสร้างไว้บักหลายหนึ่งพระ
บ่ อั่น มันอาจสิมีพระอยู่แต่ว่าเขาเจ้าสิบ่ทันเข้ามาก็บ่จักบ่ได้ถามผู้เขาเจ้าอุปัฏฐากอยู่นี่
โอ้ ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันไปดอกมื้อนี้บ่ทันไปไสมื้อนี้
อืม
นั่งสมาธิอยู่แถวนี้
ค่ะ ตามที่หลวงตานั่งนี่ได้สื่อได้เห็นถึงหยังบ่ค่ะอยู่นี่ ของ
แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มันเกี่ยวเกี่ยวกับฝ่ายพวกโลกวิญญาณพวกหมู่นี้เนาะ
ค่ะ ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอิหยังบ่ค่ะหลวงตามาซูนมาตองบ่
แต่ว่าแต่ว่าก็บ่มีบ่ได้ยินเสียงหยังเวลาเรานั่งสมาธิคันเราบ่อั่นนั่งสมาธิหลายหลายมื้อมันอาจสิบ่เห็นหยัง
อืม
อย่างต่ำต้องนั่งประมาณจักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะโพนโพนปลวกอยู่ในหั้นล็อกอยู่บ่หลวงตาล็อกอยู่บ่ที่ว่าขึ้นเป็น
คันเขาเจ้าบ่อยู่ก็ต้องล็อกไว้ตั่ว
โอ้ ค่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้รับผิดชอบพวกกันของมันเดะ
อืม อือๆ
เพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมาซื่อ
โอ้ ค่ะ นึกว่ามันเพิ่นบ่ได้ล็อกสิได้ไปถ่ายอันตรงอัน
เที่ยวไปเที่ยว พรพรพารวยติ
ปุค่ะตรงที่ว่าปลวก
อันอันนี้เดะ
ชัยนำโชคครับ
อ่านี่
ใช่น้ำโชค
สุ
สุ
โอ้
สุนำโชคนำเด้อค่ะปู่
สุนำโชคค่ะ
ฮะ
สุนำโชคจ้ะ
อืม
อืมซุมไปนี่นะแถวคนตะการพวกกัน
อืม
น้องเวียว่ารวยพวกนี้ละ
อืม
รู้จักกันหลายปีแล้ว
ค่ะ
แม่เขามันก็ถือประจำอยู่เด้อเลขถือประจำแต่ว่าส่วนมากลางคนมันก็บ่นั่นเนาะหมายถึงว่าเพราะปีกายมันก็ถือหลายปีกายนี่
อืม ค่ะ
มาสองสามตัวถือด้วย
อืม
ค่ะงวดนี้ได้ได้โตไปได้ได้เบิ่ง
ได้พูดแล้วในหนังสือเขียนไว้พุ่น
ค่ะ
เฮ็ดได้สิได้ปู่บ่นี่
เรื่อง ฮะ
เฮ็ดจั่งใดสิได้นำบ่นี่
จั่งใด จั่งใดเจ้าก็
<coughs> ไปเอามาให้ติ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาย่างมาให้ตัวกันไปใกล้ๆเนาะ
จ้ะเดี๋ยวไปค่ะหลวงหลวง
จ้า
แต่ว่าย่างรอนั่งรอพ่อออก
ตา อืม
ว่าเราบ่ทันมาเราเข้าไปเนี่ยบ้านเราขี่ซาเล้งเขาเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหนังสือมาให้เบิ่ง
อืม
ค่ะสาธุ
จ้ะๆสาธ
ุ
ค่ะหลวงตาค่ะ
ค่ะ
เพิ่นหน้าผมค่อยเข้าตาม
โอ้ แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมานี่เข้าบนเข้าล่างสองโตเนาะหลวงตา
เข้าบน สองตัวบ่ได้เข้ามันบ่ได้เข้าสามตัว
อุ๊ย แต่เข้าสองโตนี่ก็คุ้มแล้วค่ะหลวงตา
แต่งวดงวด บ่งวดงวดก่อนมันจะเข้า
อืม
มันสิเข้าอั่นสามตัว
ค่ะ อืม
ก็ว่าสิสิเขียนคำนวณไว้ซื่อ
ค่ะอ๋อแต่สองตัวบนล่างนี่ก็โก้ปานห่านแล้วค่ะหลวงตาค่ะ
มันนั่นคนเราเราเขียนไว้นี่มันนั่นเลขเก้าเก้าสามแปดบ่ห้าศูนย์หกแปดสี่สามแปดสองเป็น
อืม
บัดนี้เลขเลขนี้ถ้าเราฉลาดเราก็ซื้อหลัก มันถ่ายคูณบ่เก้าหกบ่มันเก้าหกแล้วก็มีสามแปด แต่ว่าท้ายคู่มันสิมีเก้าแปดจังซี่นะ
อืมถ่ายคู่ติปู่
วันนี้ท้ายท้ายขี้ข้างล่างเนี่ยมันสิมีเก้าห้าเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดจังซี่นะ
อืม
วันนี้เลข เลขภายในสามตัวเนี่ย มันจะมีเก้าแปดแปด เลขข้างล่างมีห้าศูนย์มีมีหกแปด มี สี่สาม แปดสอง เน้นไปที่สี่สามแปดสองสินะหนึ่งหนึ่งสินะ
ค่ะ
มันคือว่าคือกัน
อืม
เพราะว่าส่วนมากกัน ว่างหันพวกไปอยู่พูดแถว แถวหนองตะไคร้แถวนี้
เลขบนมีอย่างแน่ก็ค่ะปู่
เลขบน ใช่ปะ นี่ นี่เก้าหก สามแปด
เก้าหก สามแปด
เก้าแปด
เก้าแปด
เลขล่างนี่มี
จ้ะ
เก้าเก้าห้า
เก้าห้า
เก้าห้าเก้าเจ็ด
เก้าห้าเก้าเจ็ด
เลขล่างนี่มี ห้าศูนย์หกแปด สี่สามแปดสอง
ห้าศูนย์
หนึ่งหนึ่งสินะ
หกแปด
แต่มันจะมันมันจะเข้าทุกวันเนาะ
สี่สาม สี่สามเจ็ดสองบ่ค่ะปู่
ฮะ
สี่สามแล้วก็ยังค่ะ
แปดสอง
แปดสอง
ตัวเน้นมีบ่ปู่
กับ กับกับยังค่ะแปดสอง
ตัวใดล่ะ
หนึ่งหนึ่งบ่ปู่บอกวง
ล่าง หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ยานนี่ค่ะ ปู่มีตัวเน้นให้บ่ค่ะบนล่าง
บ่ นี่ อันนี้เนี่ยเขายังบอกนี่เลย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้แจ็คไว้
ค่ะ
เขายังว่าข้างบนเก้าหก
เก้าหก
เก้าหก
สามแปดนี่เลย
เก้าหก
เน้นบ่ปู่
เก้าแปดนี่เลย
อืม
เน้นเก้าหกบ่
ข้างล่างเนี่ยข้างล่างท้ายขีด ข้างล่างเนี่ยเก้าห้าบ่ เก้าห้าเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนี่เลย เลขอะขันนั้นสีไล่หลังที่บ่ผ่านนี่จะทุกง
อืม
ห้า ห้าศูนย์ข้างล่างหกแปด ข้างล่าง สี่สามกับข้างล่าง
จ้ะ
แปดสองกับข้างล่าง
จ้ะ
ส่วนมากบ่ค่อยให้เลขไรส่วนมากให้สองสามคู่นี่แหละ
อืม แล้วบัดนี้เราสิมีตัดตัดคู่เน้นมันบ่ปู่ ข้างบนนี่เน้นเก้าหก
เก้าหก
อ่าข้างล่างเน้นตัวใดคะปู่
มันได้เก้าห้าเลยเลย
เก้าห้าเนาะอืม
มันนี่สิไป นั่นกันไม่ออกเบิ่งที่ทุ่มมนนี่มันอาจจะได้
อืม
ว่าสิไปบ้านหนอนมองอยู่
ค่ะ
แล้วรอบอกก่อน
ค่ะ
คนเดินบ่ค่อยไป มันบ่ค่อยมีคนเข้ามานะไม่แต่มาเนี่ยเข้ามา
อืม
คนเดินบ่นั่น คนเดินก็จะบ่มานั่งสมาธิอยู่ผู้เดียวนั่ง
ค่ะ
แต่ก่อนมาได้จากมือดาพระมาอยู่นี่ มันต้องถามมันพวกกันพระเจ้าบริวัติภาษีปัด
อืม
แต่วันนั้นหง แต่ก่อนมาอั่นอยู่คำชะโนดอยู่หลายปี
อืม
มันออกมา
โอ้ติ ตะกี้อยู่พุ่นติ อืม
บ่ค่อยบ่ค่อยนั่นครับเพราะว่ามันอยู่กับนาคอยู่กับ บ่ค่อยไปคุยกับไผดอกบ่ค่อยนั่นแต่ก่อน
อ่า
สินั่งอยู่ห้อง
ปู่ได้จักพรรษาแล้วครับ
ปู
ปู่กุดแห่
พรรษาก็พรรษาก็บ่ทันหลายดอก
บ่
ปู่ธุดงค์
แต่ว่าหั้น
เอากุดแห่
ธุดงค์ไปก็รู้จักเบิดแล้วก็ว่าธุดงค์ปู่
บ่ปู่ธุดงค์ฮู้จัก
พระธุดงค์ปลดหนี้ไผรู้จักเบิด
โอ้พระธุดงค์ปลดหนี้อ๋อเปลี่ยนไหม
อืมรู้จัก
เขียนใหม่ก็ได้นะเอาขาดทิ้งเลยบ่ได้เอา
แต่ว่าบ่ค่อยสนใจ แต่ว่าคันแม่นคันแม่นบ่จำพรรษานี่ก็คือ
อืม
เขตอุบลเขมราฐ
อืม
หม้องเคยไปอยู่
ครับ
มันไปใช้วัดแถวๆนี้
ปู่ตุดงยังเกาะ
อืมปลดหนี้
ตุดงกดมือ
อืมฉายาปู่ธุดงค์ปลดหนี้ฉายาปู่ธุดงค์ปลดหนี้เนาะปู่เนาะ
แต่ว่าเลขนี่เข้าทุกงวดเนาะ
เลขเขาทุกงวด
ทุกงวด
เอางวดนี้ก็
ที่บอกมานี่
แต่ว่าอั่น
ที่บอกมานี่เข้าซุงวด
แต่ว่าส่วนมากสิไปบอกท่านวัดสิริพรไว้เขานอกจากเขาไปซื้อ
อืม
บ่ได้บ่ค่อยสิไปสนใจดอก
ค่ะ
เพราะว่าอยากให้เพราะว่าให้ อยากให้ญาติโยมเข้ามาแล้วก็มีพระมาจำพรรษาจั่งซี้
ค่ะ
เพราะว่ามีหยังก็ มีทายกนี่ก็ ก็คุยกับทายกอยู่นะ บ่ได้เกี่ยวซุมหนึ่งเขาเจ้าซุมอื่นเขาเจ้าหนีหมด
ครับ
อย่างอื่นก็บ่รู้จักหลายซุมนี้
อืม
หากว่าเที่ยวมาซื่อ เที่ยวมานี่หลายปีแล้วเดะ จั่งว่าบ่ได้มาจำพรรษา ชื่อได้เนาะ
ค่ะ ปู่ธุดงค์ปลดหนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
บ่
เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะเพื่อโชคเพื่อมานเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นเพียงแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะถืกผิดอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องคะย้อนอยากให้ได้โชคได้มานค่อยนำเสนอฝากตอนเนาะค่ะ บนเนาะค่ะเก้าหก
บ่คันคันผู้ใดติดตามผู้ใดมีโชคมีชัยติดตามเบิ่ง
สามแปด ค่ะเก้าแปดค่ะ
แต่ว่าส่วนมากมันสิไปอยู่
เน้นเก้าหกเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับเลขล่างเนาะค่ะมีเก้าห้าเก้าสามเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดห้าศูนย์หกแปดสี่สามแปดสองหนึ่งหนึ่งเน้นเก้าห้าค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวใดวงไว้นี่โอเค
อืม
มันสิถูก
อืม
หลาย
ปูค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่องพรพารวย สุนำโชคชัยนำโชคค่ะปูค่ะทางทีมงานพรพารวยเนาะค่ะ
อืม
อ่า สุพารวยก็ดีพรชาแนลก็ดีค่ะ ปูค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
สาธุค่ะปู่
ซุมซุม